สวัสดีครับผมเอเลียสเองวันนี้กูโคตรหล่อเลย วันนี้ไอ้เบนไม่อยู่ แล้วกูจะเอาคืน มึงแกล้งกูดีนักไอ้เบนเอ้ยมันถึงเวลาแล้วที่กูจะเอาคืนเบน สิ่งที่เราจะทำกับมันวันนี้ผมยังคิดไม่ออกหรอกแต่ผมคิดว่ามาที่ห้างจะคิดอะไรออกบ้าง มันเป็นไอเดียมันเจิด
เฮ้ยคืออะไรนะเอเลียส
จะเอาคืนทั้งทีมันต้องเอาแสบๆหน่อย ใช่แล้วแสบๆไปเลย ถึงเวลาเอาคืนแล้วเว้ย เอาล่ะมาอธิบายแผนที่กูคิดออกเมื่อกี้ดีกว่าแผนของเราก็คือเราจะใช้โอกาสนี้ตอนที่ไอเบนมาอยู่บ้านเราจะย่องเข้าไปจากนั้นกูคิดว่าไอเบนกลับมาเหนื่อยๆมันต้องหาอะไรแดกแน่นอนเลยเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งที่อยู่ในครัวของมันกูจะเอาพริกทาตั้งแต่พื้นยันเพดาน ขั้นแรกก่อนเลยเราต้องไปซื้อพริกก่อน เบนมึงจำไว้นะกูจะบอกมึงมึงอย่าคิดหยามกับคนอย่างกู ตากล้องเอาไปกี่ถุงดีวะ
เฮ้ยแล้วแต่
บอกมา ภารกิจนี้มึงต้องร่วมมือกับกูเดี๋ยวกูจะพาไปอาบอบนวด
เฮ้ยงั้นซื้อไปสัก10-20 ถุงเลยดีกว่า
หยุมแม่งเลย เฮ้ เอามาอีก กูว่าเอานมไปด้วยดีกว่า
เฮ้ยจัดเลย
แสบแน่มึง ผมจะซื้อไปสัก2 ขวดอีกขวดหนึ่งผมจะแดกเองส่วนอีกขวดหนึ่งกูจะเอาพริกยัดลงไปไปจ่ายเงินกันดีกว่าพ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ยเบนมีเงินจ่ายหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงเงินค่าจ้างมึงไง
เฮ้ยกูจะบอกไอ้เบน
ช่างแม่งเอ้ยไอ้เบนอยู่หรือเปล่าวะทางปลอดภัยแล้วมาเลย เช็ดเอ้ย
เฮ้ยมันข้ามกำแพงทำไมเนี่ยเอเลียส
เฮ้ยเร็วๆตามมาสิ
เอเลียสเอ้ยประตูมีไม่เข้าเฮ้ยทำอะไรน่ะ
พรางตัว เฮ้ยโอ้
เฮ้ยโชคดีชะมัด
ไอ้เบนขี้กากมันลืมล็อกหน้าต่างขอโทษพี่ชาย เอาล่ะครับตอนนี้เราก็อยู่ในบ้านของเบนกับตากล้องสุดหล่อพ่อหนุ่มขาสั้นเย็ดถูกกระเทยเยงขา เป็นฉายาที่เข้ากับนายสุดๆเลยพอเบนมันโดนแผนการของเราเขาแล้วมันจะโทรบอกแม่ว่าผมโดนเอเลียสแกล้งครับ หลบเร็วตากล้อง
เฮ้ยเขาไม่ได้มาจับเรา
ชีวิตกูเกือบเปลี่ยน ตามมา
พบผู้บุกรุก
มันมีเซ็นเซอร์ตรวจจับขโมยเราต้องไปเงียบๆ
พบผู้บุกรุก เฮ้ยเอเลียสปิดมัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยปิดยังไงเลยทีนี้ตายแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนข้างบ้านก็ได้ยินดอกไอ้เหี้ยหยุดเดี๋ยวนี้ มึงตาย
เฮ้ยปิดมันเลยเอเลียส
จะให้กูทำยังไงล่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่รู้
กูรู้แล้วไอ้เหี้ย
ปิดทำงานเรียบร้อย
แม่งเอ้ย ตากล้องมาช่วยกูแกะเดี๋ยวนี้ ไอ้เบนมันจะได้ลิ้มรสว่าพริกนี่มันเผ็ดขนาดไหนเอาละเข้าสู่กระบวนการ ขอเตือนว่ามึงอย่าล้างมือก็แล้วกันเบน
เฮ้ยเอเลียสถ้ากูโทรไปบอกเบนว่ามึงจะแกล้งมันเหรอ
เฮ้ยไม่ดีเลยนะพวกไม่ดีเลยงั้นกูใส่ในเจลล้างมือแม่งด้วยเลย เฮ้ยลืมมันต้องนี่ด้วย เดี๋ยวนะ มันต้องทดสอบสักหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรแม่งเอ้ยกูนึกว่าไอ้เบนกลับมา กูจะเอาไปผัดเผ็ด
เฮ้ยหยุดเลยเอเลียสหยุดเลยเปลี่ยนเป็นแกงเถอะ
ทำไม มึงรู้ไหมว่านี่ยุคใครตะก้อง
งั้นยุคใคร
ยุคเลียดเว้ยยุคเลียดตะก้องมึงดูนี่
เฮ้ยอะไร
แม่งโคตรมุ้งหมิงเลยว่ะ
เรื่องนี้รู้แค่เราสองคน
ใช่ถ้ามึงไม่อัพคลิปละเลงให้ทั่วเลยถ้ามึงแดกขนมปังแล้วก็โดนแน่ ที่เก็บจิ้มกระป๋องอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยคือไมโครเวฟเอาละเราจะเพิ่มความเผ็ดให้ยาสีฟันกันสะเทือนปากแน่มึง เอ้ยดูมันสิน่ารักมุ้งมิง ลองไหม
เฮ้ยเชิญมึงคนเดียวเลยเอเลียสเฮ้ยตกลงอีกขวดหนึ่งมึงจะกินใช่ไหมแล้วขวดนั้นจะไม่ใส่พริกใช่ไหม
ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยกูต้องเอานมเข้าตู้เย็นไว้ก่อน
เฮ้ยจำด้วยนะว่าขวดไหนมีพริก
โอ้ยไม่ไหวแล้วกูไม่มีเวลามาจำหรอกแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ทิ้งไปไอ้เหี้ย เอานมให้กูล้างปากหน่อย
เฮ้ยเอเลียสมันขวดไหนแล้วเนี่ยกูต้องขอโทษด้วยนะเอเลียสกูขอสุ่มเลยแล้วกันกูขอโทษล่วงหน้าเลยแล้วกันเป็นยังไงบ้างเอเลียส
มึงมันห่วยเรื่องการสุ่มไอ้ตากล้องกูจะตายไหมเนี่ยโทรบอกแม่กูเดี๋ยวนี้ว่าให้มันรับกูไอ้บ้าจะมาแกล้งไอ้เบนโดนเองซะงั้นตอนนี้โคตรมองไม่เห็นเลย
เฮ้ยเอเลียสพยายามเข้าเอเลียสสู้ๆ
อ๋อตากูขออะไรเย็นๆมาโปะตาหน่อย
เฮ้ยฉันว่ามีอยู่อย่างหนึ่งนะเอเลียส
อะไรก็ได้อะไรก็ได้ตอนนี้ละเอามาเลยมาเลย โอ้ยไอ้เหี้ยคนยังชั่วหน่อย ตากล้องมึงอยู่ไหน กูรู้สึกว่าตอนนี้มันเย็นจนชาแล้วไอ้เหี้ย กูว่าหัวกูติดแล้วล่ะไอ้เหี้ยโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเอเลียสกูดึงออกให้
เร็วๆด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอเลียสพร้อมหรือยัง3 2 1
โอ้ย
เป็นไงบ้าง เฮ้ยเอเลียสตากู
มึงอยู่ไหนน่ะ
เฮ้ยกูต้องการน้ำแสบมาก
กูด้วยกูด้วยขอกูด้วยน้ำน่ะ
เฮ้ยกูมองไม่เห็นมึงจะให้กูไปหามึงได้ยังไง
ตากล้องมึงอยู่ไหนน่ะ
เฮ้ยมึงจับโดนหน้ากู
ขอโทษขอโทษ มึงลองคำหาผ้าเรืออะไรสักอย่างสิจับได้เหี้ยอะไรก็เอามาเลย เร็วๆกูแสบ
เฮ้ยกูก็แสบเหมือนกัน
ไอ้ตากล้องมึงทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยกูไม่รู้มึงบอกหยิบอะไรก็เอามาเลย
งั้นช่วยกันหาของตัวใหม่
เฮ้ยกูเจออะไรก็ไม่รู้เอเลียส
จัดเลยจัดเลย
เฮ้ย เฮ้ยทั้งเย็นทั้งแสบ เอเลียสช่วยด้วย
พวกเราคือชาวร็อก
เบนกลับมาเถอะ
ไอ้ข่าวมึงอย่าเสียงดังกูรู้สึกว่าไอ้เบนจะกลับมาแล้วเอาถุงไปปิดปากซะ
เฮ้ย
อย่าร้องเดี๋ยวไอ้หาสัญญาณการขโมยก็ดังหรอกอยู่นิ่งๆก่อน
เฮ้ยแสบจังเอเลียส
นั่นไงสัญญาณการขโมยดังจะได้
ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่เลย
ใครก็ได้ช่วยกูที
เฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ยใครน่ะเบนเหรอ
ไอ้เบนไอ้เบนช่วยกูด้วยไอ้เบนเร็วๆไอ้บ้า
นี่พวกมึงทำอะไรกันเนี่ยเละเทะไปหมดเลย กูต้องขอทราบเหตุผลก่อนเอเลียส
เฮ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ย
โอ้ยไว้ทีหลังเถอะไอ้เหี้ยตอนนี้มึงช่วยกูก่อนได้ไหมเร็วๆกูแสบ
โอ้ ย โอ้ย
กูรู้แล้วพวกมึงจะแกล้งกูใช่ไหม
เฮ้ย
โอ้ยไอ้
ไม่มี
โอ้ย
เหี้ย
ทางหรอก เพราะแผนของนาย
เฮ้ย
เร็วๆหน่อย
มันโคตรกากเลยว่ะเอเลียสงั้นนายลอง
เฮ้ย
เบน
บอกหน่อยสิว่านี่มันยุคใคร
ยุกเบนยุกเบนกูยอมเลยเบน ไอ้เบนเร็วๆ
โอ้น่าสงสารจังเลยเอเลียสเอ้ย
ไฟลุกแล้วไอ้เหี้ยไฟลุกแล้วเบนกูมีอะไรจะบอกมึงนมที่แดกเข้าไปมันมีพริก
กูว่าแล้ว